สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับข้อยอีกคือเก่า มื้อนี้พบพ้อกันอยู่ที่นามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้โทรมาเว้าว่า ไปมัดต้นมะเขือเคือพี่น้องเอ้ย เจ๊ซวยกับเสี่ยสายเพิ่นจ้าง มื้อนี้ข้อยได้ไปรับจ้างมัดต้นมะเขือเคือพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องร่วมเดินทางนำกันเนาะ ไป วันนี้ไปรับจ้างมัดต้นมะเขือเคือพี่น้องเอ้ย ขี่ซาเล้งไปคือเก่า เด้อพี่น้อง ร่วมเดินทางนำเดียวเด้อ ไปรับจ้าง ระยะทางก็ไกลเติบ เป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรพี่น้อง ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อไปฮอดสิพอดีกับเวลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโรงงานก็ 2 โมงเช้า ไปเบิดมื้อ มื้อนี้ก็พู้นแหล้ว 5 โมงแลงพู้นแหล้ว ประมาณ 5 โมงแลงจั่งเลิกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดสวนเจ๊ซวยกับเสี่ยสายแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หมากถั่วเพิ่นกับถั่วฝักยาวพี่น้องเอ้ย งามกำลังเป็นหมากดกเพาะอยู่ สวนเพิ่นก็ปลูกหลายได้ ตอนนี้ก็ได้ไปมัดมะเขือเคือซะก่อนพี่น้องเอ้ย สวนเพิ่นก็ทั้งสวนมะถั่ว ทั้งสวนมะเขือเคือ มะเขือเคือก็กำลังงาม เป็นราคาดีพี่น้องช่วงนี้ เข่งละพันปลาย ขออนุญาตถ่ายก่อนเด้อ มื้อแลงยังสิเลทให้ดอก <laughs> เพิ่นจ้างมาสองคนพี่น้องเอ้ย ป้าคอนกับข้อย นี่เจ้าของสวนอันนี้ เจ๊ซวย เพิ่นกะเสี่ยสายอันนะ เพิ่นเตาะหลักเนาะ แล้วเพิ่นก็ให้ลูกน้องนี่มัดไปนำหลังพี่น้องเอ้ย เข่งละพันปลายนี่ก็ โอ้ เพิ่นสิให้อันทิปอยู่พี่น้องเอ้ย ราคาดีเพิ่นก็ให้หลายพี่น้อง โอ้ โอ้ย กำลังงาม ขออนุญาตลงมือเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจั่งถ่ายทำเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็พี่น้องเอ้ย เริ่มงาน เดี๋ยวเริ่มงานแล้วได้บัดนี้ มันก็คือ มะเขือเครือนะเขาต้องมัดคู่แหนงพี่น้องเอ้ย เวลามะมันใหญ่นี่ก็มันจะมีตกลงขี้ดิน มันสิเก็บง่าย มันก็สะอาดพร้อมพี่น้องเอ้ย เอ็ดคักได้ ผู้ประพร บรรยากาศก็มื้อนี้ก็แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เสี่ยสายเพิ่นกะเข้าน้ำ เอ็ดคนละแผนก เอ็ดอันนะ เอ็ดเพียกครึ่งครึ่งเซอะเนาะ เขาเว้านะ คนก็เว้าว่าครึ่งเพะครึ่งเซอะ กับประคอน อ้าว มะมันก็กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ เซอะ
บ่ได้เสือกได้ซะดอก
มัดคู่แหนงบ่นี่นะ เอาสัมภาษณ์ชาวสวนก่อน
ว่า ถ้ามันบ่มัดมัน มันก็ตกลงดินแล้วว่า
เนาะ แม่นเนาะ โอ้ ขยันเก่งแท้เนาะนี่เนาะ
เออ
สุดยอด สู้
สู้สู้
สู้ๆ พี่น้องเอ้ย ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา วิถีชนบทบ้านเฮา ต้องสู้ มิสู้ก็ไม่ได้ มีคนจ้างเฮาก็ไป จ้างเอ็ดเผอเฮาก็เอ็ด เพราะว่าไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ได้เงินเดือนเงินดาวพี่น้องเอ้ย อาศัยว่าไปรับจ้างรับบ่ายเอา แต่ละมื้อละเว็นกะ อากาศแดดฮ้อนนะก็ต้องสู้ แต่เจ้าของเพิ่นก็ใจดีอยู่ เพิ่นก็พาพักพาเซา เร็ว มือสมัง
พี่น้องเอ้ย บ่
อีกประมาณจักเดือน เดือนพอเลย เดือนปีป้านปีใหม่พี่น้อง นี่ก็มันสิเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ก็ ฮะ
มาพัก
บ่
น้ำ
เจ๊ซวยกับตาสาย นี่ก็สวนมันเพิ่น นี่ก็ยังละได้มารับจ้างเสียหญ้ามันอีกตอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันเพิ่นก็กำลังงาม ได้เสิร์ฟปุ๋ยเสียหญ้า กำลังเข้าคิวอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มาผู้เดียวเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็ได้เฝ้างัวเฝ้าควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายท่าอยู่แต่นา เปลี่ยนเดียวพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ได้ออกมาแบบนี้ละ มาหาเงินรับจ้าง นี่มารับจ้างก็ไม่ได้เงินบ้านเฮา เพราะว่าไม่ได้เงินเดือน ไม่ได้เป็นข้าราชการพี่น้องเอ้ย สู้ๆ เป็นพ่อสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ ติดต่อมา ควายพิละ บุษบา ไชยตะมาศ สู้ๆ
หนูก็ลงมา
พักเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ฮอดเที่ยงนะ ฮอดเที่ยงก็มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารก็
อาหารเยอะแยะ
เยอะแยะเลย มีอะไรเนี่ยบ้างเนาะ
น้องมีหยัง
มีแกงไก่อ่อมไก่
โอ้ย
หมกปลา
อ่อมไก่ อันนี้นึ่งก๋อยเส้อมะพร้าวเส้อน้ำตาลพี่น้องเอ้ย เป็ดแล้วแซ่บแซ่บหอม ส้มผัก โอ้ สุดยอด
เดี๋ยวมันคิดก่อน
โอ้ย อันนี้ก็น้องมะนาวคนสวย นี่ หลานนั่นเจ๊สวยกับตาสายคนนี้น้องมะนาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาซอย ซอยเป็นกำลังใจให้โทให้เบ๊ะ
ไปเบิ่งแล้วบ่ หมา หมาลูกอีแป
<laughs>
มันย่างได้แล้ว ย่างเลยแหละ
เอ้ย
เอาไปไอนี่
แซ่บมามามาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกันเดี๋ยวบัดนี้
ไปหา
ขออนุญาตกินข้าวเที่ยง
ไปไอล่ะ
หาไปไอ
อันนาว
แตงโมนะ
นาว ตัวผู้มันก็มีสี่ตัวผู้ใดนาว
เอามะนาวค่ะ
มันมีแปดตัวแต่มันตายตัวหนึ่ง
เอ้า
ก็เพราะมันจ่อยนะ มันใช่ลูกหลาน
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลา 5 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเวลาที่เราเลิกงานแล้ว นี่ค่อยก็ได้เดินทางกลับ กลับพุ้นละ กลับนา เพราะว่านอนนา ไป เดินทางกลับนาก่อนเด้อจ้า บัดนี้ พรุ่งนี้ลุยงานต่อพี่น้องเอ้ย